ครับก็กราบสวีดัสและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีผมอมอส Racing วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีเอา เอ่อ เจ้าตัวยางนอกนะครับ เอา เขาเรียกว่า ทำยังไงให้ยาง เอ่อยางนอกมันขึ้นกับขอบนะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะทำให้เอ่อยางนะครับ มัน ไม่ขึ้นขอบนะ ตัวนี้ คือมันจะเด้งครับ แล้วก็สายนะครับ เวลาขับ เวลาเราขี่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ยากครับวิธีง่ายๆ ก็ผมก็จะพามาทำวิธี แบบง่ายๆนะครับ บางท่านก็จะใช้ น้ำนะครับ ผสมกับ ซันไลต์เนาะ พวกน้ำยาล้างจานนะครับ ก็อันนี้ผมก็จะใช้พวกน้ำยาอเนกประสงค์ครับ อย่างเช่นพวกโซเน็กก็ได้ พวกนี้นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่า มันก็ผมว่ามันสะดวกดีนะครับ ก็วิธีแรกก็ ปล่อยลมออกก่อนครับ แล้วก็เห็นไหม มันเริ่ม มีช่องว่างแบบนี้ครับ ก็ เราก็ใช้มือบีบแบบนี้ครับ แล้วก็ ฉีดตัวน้ำยาอเนกประสงค์ครับโอ้ย ฉีดเข้าไปเลยครับ ฉีดแบบนี้ลงไปเรื่อยๆ มันมีสองทางเราก็ฉีดแบบนี้ทั้งสองทางเลยนะครับ พ่น นี่นะครับ ข้างนี้ก็ฉีดเหมือนกันครับ ก็ฉีดเอ่อ ออกมา ไกลๆที่มันไม่ขึ้นขอบนะครับ ก็ฉีดออกมาไกลนิดหน่อยก็ได้ หลังจากนั้นก็ เติมลมเลยครับ แต่ลมเราต้องเยอะหน่อยนะครับ ต้องมีแรงอัดที่สูงหน่อยนะ นี่ขึ้นมาแล้วครับ แค่นี้ครับ แล้วเรามาดูอีกข้างครับผม นี่ครับอีกข้างก็ขึ้นปกติครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ เดี๋ยวลองหมุนดูนะครับ เก่าแล้วอาจจะคดบ้างนะครับ แต่ยางก็ขึ้นขอบเสมอกันแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงที่มันไม่ขึ้นขอบที่แรกนะครับ เห็นไหม นี่ ก็ขึ้นขอบปกติแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง อมอส Racing ด้วยนะครับ